หน่อยนะครับ เพื่อให้ ความมั่นใจกับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เข้ามาชมใหม่ๆ ได้เกิดความคุ้นเคย แล้วก็รู้จักมักคุ้นนะถึงที่อยู่ ที่มันเป็นหลักแหล่งพอสมควรในการที่ท่าน จะกล้าเช่าหาบูชาพระเครื่องหรือพระเหรียญของหลวงปู่หลิวไปบูชาจากผมนะครับ เดี๋ยวไปชมภาพทางในครับ ครับมาชมเหรียญครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างมีความงดงาม 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยเหรียญนี้นะครับ ก็อยากจะ แก้ไขเพิ่มเติมให้เกิดความกระชับทั้งข้อมูล ทั้งเนื้อเหรียญทั้งความงดงามของเหรียญในรุ่น สุขใจ บล็อกรอใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นบล็อกท็อปคู่กับบล็อกบอลนะครับ ความนิยม เบียดกันมาเลยนะครับ ดังนั้นการเช่าหาบูชาก็ราคาจะสูงหน่อยนะครับ ดังนั้น กว่าท่านอื่นอาจจะขอแบ่งปันไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ผมก็เลยขออนุญาต เอามาลงคลิปเพื่อแบ่งปันความงดงาม นะครับ ทั้งพุทธคุณ ทั้งยอดนิยม ความงดงามของเหรียญ เอาไว้ซะก่อนในช่องทางพระแท้สบายใจ ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ที่นักสะสมรุ่นใหม่ๆจะได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชม เมื่อกี้ต้นคลิปก็เพียงแต่ว่าเกริ่นสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ เพื่อคลายความสงสัยบางประการนะครับ ว่าผมมีหลักแหล่งที่มาที่ไปแค่ไหนอย่างไร มีร้านไหมหน้าร้านอยู่ไหนนะครับ ก็เพื่อ ให้เกิดความเข้าใจตรงกันว่าผมไม่ได้มีหน้าร้านเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ แต่พระผมมีเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะออกสนามนะครับ แบ่งปันเพื่อนพ้องน้องพี่สนามใกล้ๆบ้านเนี่ยเช่น ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ หรือ รอบๆบริเวณดอนเมืองนี่ครับที่อื่นผมไม่ได้ไปนะครับ ถ้าไปก็จะไปหาอย่างเดียวไม่ได้ไปแบ่งนะครับ แต่ว่า ทุกวันนี้ ก็เลยอธิบายคลิปคร่าวๆ ในลักษณะที่เห็นเหรียญเก๊เหรียญแท้เนี่ยเหรียญเก๊เนี่ยดัดดื่น ก็ได้มีความห่วงใยเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ ไม่เคยรู้จักหรือรู้จักผิวเผิน ก็ไปหยิบเอาเหรียญเก๊แล้วมาขายต่อให้ผม มันก็เลยจุดประกายอย่างหนึ่งให้ผมทำคลิปเพื่อเผยแพร่เหรียญแท้เหรียญจริง ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ใหม่ๆ ได้เข้ามาชมเข้ามาศึกษากัน จะได้ไม่หลงไปหยิบเหรียญเก๊นะครับ และเอาไปแบ่งปันให้คนอื่นเช่า มันก็รู้สึกไม่ดีกันทุกฝ่ายนะครับ ท่านเองก็ไม่ทราบ ก็จุดประกายเล็กๆน้อยๆเริ่มจากตรงนั้นนะครับ ก็เลยมีที่มาที่ไปในลักษณะ เริ่มมีคนเข้ามาทักขอแบ่งปันโน่นนั่นนี่ ก็เลยแบ่งปันกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ แต่ว่าเนื่องจาก ไม่ได้ทำเป็นล่ำเป็นสันนะครับ แต่เป็นเพียงเสริมแล้วก็แบ่งปันกันสนุกสนุกนะครับ ให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ได้รู้จักมักคุ้นกันนะครับ ได้เป็นเพื่อนกัน ได้เป็นพี่เป็นน้องกันเท่านั้นเองนะครับส่วนราคาที่แบ่งปันไปเนี่ยผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับส่วนราคาผมขอไม่เล่าเนาะเพราะว่าจะไปกระทบ กับต้นทุนของท่านอื่นๆเขานะครับเพราะว่าพระสวย จริงๆไม่มีราคากลางนะครับ พระสวยไม่มีราคาที่แน่นอน ถ้าพอใจผมเคยเล่าไปหลายคลิป พระราคา 5,000 ผมซื้อถึง 7,500 8,000 ถ้าผมอยากได้เพราะผมถือว่าพระเนี่ย หาไม่ได้ถ้าผ่านเลยไปหาไม่ได้ แต่เงินทองเรายังพอหาได้มีโอกาสอื่นๆอีกมากมายนะแต่สำหรับพระเหรียญนั้นถ้าพลาดไปแล้วเนี่ย จะเห็นอีกยากมาก ยกตัวอย่างเหรียญนี้นะครับผมก็อาจจะโปรโมทด้วยนะครับถ้าเผื่อแบ่งปันผมก็ให้นะครับแต่ว่า ทั้งโปรโมททั้งเล่าความจริงให้ฟังนะครับนี่คือข้อมูลที่อยากเล่าสู่กันฟังนะครับ ดังนั้น นี่คือรอใหญ่รอใหญ่สำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่รุ่นใหม่ก็คือตรงไหนครับคำว่าตัวรอข้างล่างนี่ครับ รอข้างล่างนี่ครับนะครับ จะมีปื้นเนื้อนะครับแล้วก็สมบูรณ์แบบของรอใหญ่ก็คือจะมีลอลิงกับลอลิงของวอแหวนเนี่ยติดกันด้วยนะครับ นี่ครับประมาณอย่างนี้นะติดกันเลยนะครับต้องมีปื้นเนื้อติดกันแบบนี้นะครับถึงจะสมบูรณ์คำว่า รอใหญ่ไม่งั้นไม่ใช่ครับดังนั้นยังไม่ใช่ครับ ดังนั้นยังไม่ใช่นะครับเห็นไหมท่านดูผิวเหรียญท่านดูลักษณะของเหรียญ คือมีกระแสไฟเดิมเต็มนะครับคือเก็บรักษาดีมากนะครับผมเคยเสนอคลิปที่ผมบอกว่าสวยเนี่ยนั่นสวยแบบเหรียญเก่าที่ผิวไฟเปิดแล้วผมอธิบายไปนะคือบล็อกบอลนะครับนั่นท็อปบอลกลมโตนะครับนั่นหายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับเห็นไหมจมูกโด่งเลยนะครับจมูกโด่งเลยครับ นะครับนี่คือขอบตัดประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้ เป็นเหรียญที่ผิวไฟเนี่ยอยู่ครบ นะครับอยู่ครบซึ่งก็หายากยากมากนะครับในปัจจุบันนี้หายากมากนะครับ ผมก็เลยมีความจำเป็นสู้ราคามานะครับสู้ราคามาหากยังไม่มีใครต้องการก็อยู่กับผมก็ไม่ขัดข้องนะครับแม้ผมจะมีอยู่เดิมหลายเหรียญอยู่แล้วก็ตาม ผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่า พระสวยๆที่จะอยู่เนี่ย ผมก็ยินดีเลยนะครับและผมเนี่ยส่วนใหญ่จะคัดพระสวยหรือคัดพระท็อปทั้งนั้นเลยที่นำเข้านะครับถ้าไม่ท็อปก็จะต้องแดงนะครับเดี๋ยวมีอีกบล็อกหนึ่งบล็อกรอเล็กแล้วก็บล็อกแตกหรือบล็อกปากขีดให้ท่านชมใน รุ่นเดียวกันปีเดียวกันนะครับงั้นไปดูข้างหลังนะครับข้างหลังจะเห็นปื้นเขม่าเล็กน้อยเห็นไหมความเป็นธรรมชาติแต่ถ้าเอียงหลบๆดังนั้นถ้าช่างภาพถ่ายเนี่ยเขาจะถ่ายประมาณนี้ให้ท่านเห็นท่านจะไม่เห็นเลยดังนั้น เหรียญที่ท่านได้จากผมเนี่ยมันจะไม่ถูกบดบังหรือจะไม่ถูกบังมุมกล้องในลักษณะ ให้ท่านหลงชอบเพียงมุมใดมุมหนึ่งและท่านตัดสินใจซื้อพอไปส่องจริงไม่ใช่ นะครับดังนั้นท่านเห็นหมดเลยเห็นทุกซอกทุกมุมผมเอียงให้ท่านดูนะครับดังนั้นท่านซื้อพระหรือเช่าพระหาจากผมเนี่ยท่านก็จะได้มิติของความแท้ในทุกแง่ทุกมุมนะครับในทุกอริยบทของเหรียญ นะครับแบบนี้เป็นต้นอธิบายกันแบบนี้เลยนะวิชาการด้วยเลยนะครับก็คือเลข7ท่านดูนะครับเลข7หรือยันเลยเหนือเลข7จะมีเลขซ้อนให้ท่านเห็นนะครับเหมือนกันนะครับเลข7ซ้อนนะครับแล้วก็เลข6ซ้อนยันระหว่างเลข3กับเลข4ซ้อนผมจะไม่ใช้ไม้ชี้เนาะ แล้วก็ยันหงายท้องคือตัวนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็พยายามไม่อยากเรียกนะชี้สักนิดเนี่ยครับไม่ถึงนะครับ จะซ้อนแล้วก็ เลข1กับยันตัวนี้ท่านดูให้ดีท่านจำไม่ดีนะครับ คือเก๊ทำไม่เหมือนนะครับ ผมเรียนท่านอย่างนี้ นอกจากตัวยันแล้วนะ ที่เก๊ทำไม่เหมือนคือตัวยันคือเลขยันแล้วก็เลข1เนี่ยครับทำไม่เหมือนนะครับแล้วก็ส่วน แผ่นเหรียญเป็นอมตะของพื้นเหรียญหรือเนื้อเหรียญก็ทำไม่เหมือนนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้เพื่อนพ้องน้องพี่ที่นักสะสมใหม่ๆฟังอย่างนี้ดีกว่านะครับนั้นจุดสังเกตของเหรียญแท้เก๊เนี่ยคืออย่างนี้ครับ ท่านจดจำเหรียญแท้ให้ได้ก่อนเนี่ยท่านดูเสี้ยนหรือดูเสี้ยวของเนื้อหรือเสี้ยนของเนื้อเนี่ยครับ มันจะมีความเป็นเอกลักษณ์นั่นเลข2ท่านดูให้ดีนะ เลข2ต้องเป็นอย่างนี้นะเวลาท่านส่องท่านเอียงไฟดูนะครับ เลข2แท้เป็นประมาณนี้ครับ ท่านดูดีผมก็อยากให้ท่านดูดีนะ เนี่ยครับ เลข2แท้มันจะมีความแตกๆหน่อยนะครับ ท่านดูมีเอกลักษณ์ถ้าถามว่าเก๊ทำได้ไหมทำไม่ได้ดังนั้นเหรียญที่เป็นลักษณะที่มีกระแสใช่ไหมช่องเลข5นะครับท่านดู ขาพญาเต่าเรือนนะครับ ท่านดูเนี่ย คือเหรียญเนี่ยดูง่ายถ้าเหรียญแท้ดูง่ายผมถึงเรียนย้ำอยู่เสมอว่าผมจะไม่เล่าเรื่องเหรียญเก๊ให้ท่านฟังเพราะว่าไม่ต้องไปจำเหรียญเก๊เก๊มาหลายที่หลายทางหลายบริษัทแต่แท้มาที่เดียว มาแหล่งเดียวนะครับท่านจำของแท้ไว้ ถ้าพูดหยาบๆก็คือว่าจำเมียตัวเองไว้อย่างเดียวนะครับเมียชาวบ้านไม่ต้องจำนะครับ คือถ้าจำเมียตัวเองได้เนี่ย โอกาสหัวแตกก็ไม่มีนะครับอันนี้แซวเล่นนะครับก็คือว่าประมาณนั้นนะครับ คือเห็นไหมดูจมูกครับจมูกโด่งนะตัวตัดประมาณนี้เลยนะครับตัวตัดเนี่ยมันไม่ต้องดู ให้ซ้ำซากนะครับเพราะว่ามันเหมือนกันหมดนะครับตัวตัดเดียวกันนะแต่ที่เป็นเอกลักษณ์ที่เขาบอกดูจุดตายจุดจ่ายตังคือตรงนี้ครับซึ่ง มันบ่งบอกถึงตัวตัดเดียวกันแล้วก็มีทุกพิมพ์ นะครับจะต้องเป็นทุกพิมพ์นะครับตัวตัดลักษณะนี้นะครับแล้วก็หูเหรียญ เนี่ยผมพยายามจะไม่จับหลังเหรียญเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมือผมไม่แน่ใจว่าออกเหงื่อตอนไหนนะครับ เห็นไหม หูเหรียญลักษณะที่มันมีความเป็นเอกลักษณ์มันซ่อนความแท้อยู่เนี่ยผมมองยังเห็นเลยนะครับเนี่ย ท่านดูเนี่ยถ้าท่านศึกษาดีๆเนี่ยท่านจะเห็นนะครับ แล้วก็ยันขอบบนนั้นเนี่ยนะครับรอยดุ้งรอยตุงเนี่ยรอยที่ปะทะกันชนกันเนี่ยนะครับที่เป็นริ้ว เป็นแบบนี้นะครับ ต้องไม่ขาดถ้าขาดเกครับของเกจะของแท้ไม่ขาดไหมเมื่อชนกันแล้วมันจะมีติ่งเนื้อนูนขึ้นมาแบบนี้เลยผมถามว่าถ้าท่านจำแม่นแล้วเนี่ย ของที่เรียนแบบทำไม่ได้ครับ ทำไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะการถอดออกไปมันลำบากมากนะครับนั้นดูโค้ดครับ ดูโค้ดทอทหารนะครับ แล้วก็โค้ดภาษาจีนดูก็มีความงดงาม ดูก็ไหลไฟนะครับเดิม ยังซ่อนตามซอกเต็มเปี่ยมเลยครับ เพราะไม่สัมผัสมือเลยนะครับดูยันตัวนี้ดูกระแสเหรียญเนี่ยครับ คำว่าสุขใจผมอธิบายไปแล้วคลิปอื่นๆนะครับท่านดูคอไข่ท่านดูจอจานท่านดูคำว่าสุขใจนะครับแล้วก็มีตุ่มก่อนตัวสอเสือจะมีตุ่มมีอะไรต่างๆนะครับมีเนื้อ และคำว่ารุ่นนะครับสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่รุ่นใหม่ดูรุ่นให้ดีเลยครับ นะครับแล้วก็ไม้เอกเนี่ยเหมือนเม็ดขนุนที่เราปั้นนะถ้าใครรู้จักเม็ดขนุนนะครับ มันจะมีลอนๆมันไม่กลมทู่เลยนะครับมันจะมีลอนกลางนะครับ เหมือนเม็ดขนุนแฝดนะครับคือให้ท่านจดจำสังเกตดังนั้นถ้าเก๊แปลกหูแปลกตามาท่านก็ดูตัวยันดูอะไรต่างๆแต่ผมเนี่ยผมจำหน้าหลวงพ่อนะครับที่ผมศึกษาพระเนี่ยจำหน้าหลวงพ่อให้แม่นแล้วก็จำเบสิกของเหรียญทุกคณาจารย์ทุกเหรียญนะครับทุกคณาจารย์ด้วยนะครับนั่นตัวหนังสือที่มันเป็นเหรียญแท้เนี่ยจะมีความโดดเด่นมีความนูนตึงและมีความงดงามนะครับยันเนี่ยจะมีความลอยเห็นไหม ลอยนูนอวบนะครับลอยนูนอวบเด้ง นะครับลอยนูนอวบเด้งนะครับเนี่ยลอลิงกับวอแหวนเนี่ยติดกันนี่บล็อกรอใหญ่นะครับบล็อกรอใหญ่ เนี่ยนี่คือเอกลักษณ์ของ เหรียญที่ เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนที่มีความงดงามแล้วก็โด่งดังที่สุดสำหรับของหลวงปู่หลิวนะรุ่นสุขใจนะครับในปี37ที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงปู่เลยคนรู้จักทั่วประเทศนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวไปดูอีกพิมพ์นะครับพิมพ์ รอเล็กนะครับรอเล็กก็คือ นี่ครับรอเล็ก นะก็แดงครับแต่ว่าจะแดงไปอีกแนวหนึ่งนะครับเนี่ย เมื่อกี้แดงส้ม นะครับอันนี้แดงแป๋นนะครับเนี่ยครับแดงส้มนี่รอเล็กนะครับรอเล็กนี่แกะจากทองออกนะครับแกะจากทองออกนะครับนี่รอยเลี่ยมทองผมจะแกะกระเสียดายเผื่อใครได้ไปอยากจะเลี่ยมทองก็จบเลยไม่ต้องไปเลี่ยมใหม่ไม่ต้องไปแกะเข้าแกะออกแล้วอาจจะไปรบกวนผิวได้นะครับอาจจะไปรบกวนขอบข้างหรือผิวได้นะครับเหมือนกันครับเนี่ยข้างเนี่ยเลข7เหมือนกัน นะยันบนเนี่ยก็เหมือนกัน ยันบนเนี่ยจะมีซ้อนนะครับซ้อนเนี่ยก็ยันหงายท้องก็จะมีซ้อนเนี่ยครับเดี๋ยวดึงให้ดูนิดนึง นะเห็นไหม เนี่ยทีนี้มันมีปัญหานิดนึงละถ้าเอาพระเลี่ยมเนี่ยผมถึงไม่อยากเอาพระเลี่ยมมาเล่าให้ฟังแต่บังเอิญว่าวันนี้เอาพระสวยมาโชว์ เลยจำเป็นต้องมาเล่าให้ฟังระหว่างยันเลข3เลข4ก็เขาเรียกยันยาวจะมีความซ้อนหรือย้อยนะครับเลข6ย้อยนะครับแล้วส่วนเลข2มีความแตกเหมือนกันเห็นไหมฮะท่านดูเลข2มีความแตกเหมือนกันดังนั้นเอกลักษณ์ของเหรียญหรือจุดจดจำของเหรียญยันที่ผมบอกไปแล้วนะครับเนี่ยยันตัวนี้แล้วก็เลข1ท่านดูให้ดีแล้วก็ยันหงายท้องนะครับ คือของเก๊เนี่ยทำไม่ได้เลยครับแล้วก็ ดูตัว โค้ดภาษาจีนเหมือนกันนะอันนี้โค้ดเหมือนกันพอดีเลยครับเป็นโค้ดตัวเดียวกันนะครับโค้ดจะมี2แบบนะครับทอทหารที่ไม่ไข่ปลา กับทอทหารไข่ปลานะครับหรือเกินกว่านั้นนะครับถ้าที่ผมเห็นเนี่ยเห็น2แบบ นะครับ แล้ว โค้ดจีนก็มี2แบบถ้าที่ผมเห็นนะครับก็จะมีแบบเนี้ยกับแบบกว้างกว้างมนมนมนขวางมนอูมใหญ่นะครับดังนั้นตัวยันเนี่ยก็จะมีความ เห็นไหม กลมนูนเด้ง นะมีคำว่าหลวงพ่อมีความงดงามมากมีความสวยงามมากนะครับดังนั้นเห็นไหมผิวจะมีความ เดิมความแดงในลักษณะเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้เขานะครับของเนื้อนี้เขา นะเนื้อทองแดงพิมพ์นี้นะครับดูกระแสเหรียญเหมือนกัน ท่านดูนะในช่องเลข5ในขาพญาเต่าเรือนใช่ไหมถ้าผิวแดงเดิมเนี่ย ผิวแดงเดิมเนี่ย จะบ่งบอกถึง ความแท้ให้เราได้ง่ายในการจดจำก็ดีในการสังเกตก็ดี ไม่มีอะไรที่ซ่อนเร้นหรือว่ากำบังแอบแฝงให้เรารู้สึกมองลำบากนะครับท่านดูยันตัวนี้ให้ดีนะครับเห็นไหมมันมีประกายแล้วก็มีงองูกับ วอแหวนจะมีติ่งเนื้อนี่มีทุกพิมพ์มีทุกพิมพ์ครับ มีทุกพิมพ์นะครับสำหรับคำว่าหลวงพ่อแล้วตรงนี้มีทุกพิมพ์ แต่ ส่วนคำว่ารอเล็กรอใหญ่ก็จะรอใหญ่ก็จะไปมีตรงนั้นนะครับต้องมีเนื้อปื้นเนื้อตรงนี้ติดกับรอลิงนะครับเดี๋ยวมาดูบล็อกปากขีดกันนิดนึง นะครับถ้ามาดูบล็อกปากขีด นะครับ บล็อกปากขีดใช่ไหมท่านจะเห็นปากขีดนะแต่เห็นปากขีดไหมครับแล้วก็จะมี ย้อยไปถึงหูแล้วก็ย้อยมาถึงหน้าอกท่านแล้วก็ลงมาถึงมือ บางเหรียญเลอะมาถึงข้างล่างเลยครับนะครับก็นี่ก็แดงเห็นไหมฮะเนี่ยแดงเนี่ยยันตัวเดียวกันอีกยันบังเอิญเนี่ยโชคดีที่ว่า เนี่ยครับก็คือ เหมือนรอเล็กด้วยเลยนะครับเนี่ยเหมือน2บล็อกอยู่ในเหรียญเดียวกันเลยนะครับเนี่ยดูความแดงดิครับ มันจะแดงแป๋นนะครับแดงกว่าเขาเลยเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเขานะครับโค้ดตัวเดียวกันเนี่ย เหมือนมาจากที่เดียวกันนี่พระมาคนละที่นะครับพระมาคนละที่นะแต่เหมือนมาที่เดียวกันนั้น ท่านดูซุ้มผมอธิบายไปแล้วนะไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับจะกินเวลาเนี่ยซุ้มเนี่ย จะเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ ดูหูตาเต่าเนี่ยแล้วก็หูเหรียญนะครับลักษณะตัวยันนะครับลักษณะตัวยันแล้วก็ ดูกระแสไฟท่านดูกระแสไฟ ดูกระแสเหรียญนะครับดูผิวไฟ ดูความเดิมของเหรียญนะครับนี่ความเดิมของเหรียญนะสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่ดูไว้ครับเดิม นะครับเดิมเป็นอย่างนี้ แม้จะผ่านไป27 ปีเหมือนเหรียญบล็อกบอลที่ผมเสนอไปแล้วก็ยังจะเห็นกระไหลไฟในลักษณะประมาณนี้ นะครับบ่งบอกถึงว่าเดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นผิวใหม่เลยนี่ก็จะปื้นเดียวกันหมดเลยนะครับจะมองรู้เลย นะครับจะมองรู้เลยนะครับฉะนั้น แต่ที่สำคัญที่สุดคือ ก็เป็นพระแท้ด้วยกันนะครับเพียงแต่ว่าความนิยมชมชอบกับราคาก็จะลดหลั่นลงไปเล็กน้อยนะครับระหว่างผิวใหม่ผิวเก่าแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องแท้ ผมเล่นแท้นะผิวผมเป็นรองลงไปนะครับผมไม่ได้ซีเรียสถ้าพระสมบูรณ์ผิวใหม่ผมก็เล่นครับผมก็เล่นผมก็เช่าหาเพราะผมถือว่า ถ้าเก่ากับใหม่แล้วใหม่ทำได้งดงามกว่าแต่เก่าดูไม่ได้เลยเนี่ย ก็คงไม่มีราคาอยู่ดีครับผมคิดอย่างนั้นนะครับดังนั้นผมไม่ได้รังเกียจพระผิวใหม่นะครับถ้าทำด้วยใจบริสุทธิ์นะครับ แต่ถ้าทำด้วยใจไม่บริสุทธิ์หมายความว่าทำมาแล้วไปบอกผิวเดิมอย่างเนี้ยแล้วไปตบตาคนที่เขาไม่รู้อันนี้น่าเกลียด อันนี้น่าเกลียดอันนี้ผมไม่ชอบเลยนะครับ ดังนั้นก็คือประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็จะมีประมาณ3บล็อก3เหรียญนะครับนี่ก็คือ จะให้ชมในลักษณะที่3บล็อก3เหรียญ ครับ ก็คงฝากไว้เท่านี้ครับไม่มีอะไรมากนะฮะท่านเห็นความแดงจะต่างกันนะ2เหรียญริมเนี่ยมีความ แป๋นมีความ จ้ากว่าเหรียญกลางเหรียญกลางเนี่ย จะมีความส้มนุ่มนวลในลักษณะงดงามไปคนละแบบนะครับเหรียญกลางคือเหรียญบล็อก ร.ใหญ่นะครับ ดังนั้นก็ต้องไม่ลืมกด Subscribe กดติดตามเอาไว้นะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆ เผื่อมีคลิปที่จะต้อง สนใจ เช่าหาหรือว่าสนใจเข้ามาศึกษาก็สุดแล้วแต่ตามอัธยาศัยของท่านนะครับก็ไม่ลืมกดติดตามกันนะครับทุกคลิปทุกครั้งก็อย่างเคยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันและกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ